จากที่ดูตอนนี้ ลูกนายไม่มีอะไรที่ดูผิดปกตินะ ส่วนเรื่องที่ลูกนายชอบพูดคนเดียวหรือเล่นคนเดียว คงเป็นเพราะจินตนาการของเด็กวัยนี้มากกว่า งั้นเหรอ ถ้านายบอกแบบนั้น ฉันก็ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อย ช่วงหลังมานี้ลูกฉันดูแปลกๆไปมาก หลังจากที่ ทันพ่อของเด็กพูดแต่เว้นประโยคสุดท้ายไว้ หลังจากอะไรเหรอ หมอกรถาม ไม่มีอะไร ฉันแค่ไม่อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นกับลูกนะ ถ้าเรื่องนั้นไม่ต้องห่วง ถ้าเกิดนายกังวล ไว้หลังจากนี้ฉันจะแวะมาดูบ่อยๆแล้วกัน ขอบใจนะเพื่อน หมอกรพยักหน้าให้ และกำลังจะพูดบางอย่าง แต่เขาก็ต้องหยุดไป เพราะรู้สึกว่ามีคนมาสะกิดเขา และพอหันไปมอง ก็ปรากฏว่าเป็นขุนลูกชายของท่าน คุณลุงครับ ทำไมเด็กผู้หญิงที่มากับคุณลุง เอาแต่กอดตุ๊กตาหมีและนั่งร้องไห้อยู่หรอครับ ขุนพูดขึ้น พร้อมกับชี้นิ้วไปทางที่นั่งข้างๆหมอกร ซึ่งพอได้ยินแบบนั้น ทั้งทันและหมอกรถึงกับชะงักและต้องรีบหันไปดู แต่ที่นั่งตรงนั้นมันว่างเปล่ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นั่นทำให้ทั้งคู่ต้องหันมามองหน้ากันอยู่พักหนึ่ง คำพูดของขุนนั้นดูเหมือนจะมีอะไรมาสะกิดใจของหมอกร เสียงเปิดประตูบ้านได้สลัดบรรยากาศเมื่อกี้ออกไป
ขุนลูก การ์ตูนเรื่องโปรดของลูกมาแล้วนะ รีบมาดูเร็ว
แม่ของขุนออกมาเรียกลูกชาย พอขุนได้ยินก็ทำหน้าดีใจแล้วรีบวิ่งเข้าไปในบ้านทันที หมอกรยังคงมีสีหน้าเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ในใจ ท่านเห็นแบบนั้นเลยนึกขึ้นได้ ถึงเรื่องที่กรเพื่อนของเขา ต้องเสียลูกสาวคนเล็กไปเพราะอุบัติเหตุราวเมื่อ2 ปีก่อน กร เป็นอะไรหรือเปล่า ทันพูดขึ้นเพราะคิดว่าที่ขุนพูดเมื่อกี้ อาจจะไปสะกิดแผลใจของกรเข้า อ๋อ ฉันไม่เป็นไร ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ เป็นเรื่องปกติของเด็กวัยนี้ ที่ลูกนายพูดมาเมื่อกี้ คงจะบังเอิญมากกว่า ทันที่ได้ฟังก็พยักหน้าอย่างเข้าใจ ดูเหมือนฉันต้องกลับแล้วล่ะ แล้วไว้จะแวะมาใหม่นะ ยังไงก็ขอบใจอีกครั้งนะเพื่อน กรพยักหน้า แล้วหลังจากนั้นเขาก็ลุกเดินออกไป แม้ก่อนที่เป็นถึงหมอ จะบอกว่าคุณนั้นไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ลึกๆแล้ว ท่านก็ยังคงมีความกังวลใจอยู่ เพราะพักหลังมานี้ คุณเริ่มแสดงอาการแบบนี้ให้เห็นบ่อยขึ้น และอาการที่ว่านี้ มันเริ่มขึ้นตอนช่วงปิดเทอมเมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้นทันได้ส่งคุณไปเรียนว่ายน้ำ แต่แล้ววันหนึ่ง ด้วยความสะเพร่าและหละหลวมของครูฝึกทำให้ขุนได้เกิดจมน้ำ แต่โชคยังดีที่ยังพอช่วยกันได้ทัน และดูเหมือนว่าตอนนั้น ขุนเองก็ได้หยุดหายใจไปชั่วระยะหนึ่ง ซึ่งในตอนที่ทันได้รู้เรื่อง ทำให้เขายกเลิกการเรียนว่ายน้ำของขุนทันที และหลังจากนั้น โรงเรียนสอนว่ายน้ำแห่งนั้นก็ต้องปิดตัวไป พฤติกรรมแปลกๆของขุนก็เริ่มขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่ว่านี้ ซึ่งเรื่องนี้เขายังไม่ได้เล่าให้กรเพื่อนของเขาฟัง เพราะหมอกรเพิ่งจะย้ายกลับมา ในเมื่อไม่กี่เดือนนี้เอง และท่านเองก็ยังคงหวังว่า อาการที่ขุนเป็นอยู่ตอนนี้ จะเป็นเพียงแค่จินตนาการของเด็กจริงๆ พรุ่งนี้ปิดเทอมวันแรก ทำไมลูกไม่พาเพื่อนที่โรงเรียนมาเที่ยวบ้านเราบ้างล่ะ พ่อกับแม่จะได้รู้จักเพื่อนของลูกบ้าง ผมไม่มีเพื่อนที่โรงเรียนเลยครับ แต่ผมมีเพื่อนที่อยู่กับผมตลอดแล้ว ขุนตอบกลับ ทำเอาทั้งทันและไหมต่างมีสีหน้าที่งุนงง เป็นเด็กที่ไหนหรอลูก พรุ่งนี้ชวนเขามาที่บ้านเราสิ ไม่ต้องชวนหรอกครับ เขาอยู่ที่บ้านเรามาสักพักหนึ่งแล้ว ทันแอบตกใจไม่น้อยที่ได้ยิน ส่วนฝั่งของไหมนั้น ดูจะเริ่มมีอาการกลัวๆขึ้นมา แล้วเพื่อนของลูก หน้าตาเป็นยังไงหรอ แทนที่จะมามัวสงสัย ทันเลือกที่จะตามน้ำไปก่อน นี่ครับ หลังจากวาดเสร็จ คุณได้ยื่นกระดาษให้ทัน เมื่อทันได้เห็นภาพวาดนั้น ก็ทำให้เขาถึงกับนิ่งไป เพราะในรูปมีคนอยู่4 คน แต่หนึ่งในนั้น คุณวาดร่างคนสีดำสนิท และตามตำแหน่งในรูปวาด ร่างสีดำนั้นก็อยู่ตรงหน้าของทันพอดิบพอดี
ขอฉันดูหน่อยสิพี่
ไหมพูดขึ้น ทันเลยยื่นรูปวาดให้ภรรยาดู ทันทีที่เห็น ไหมแอบผวาอยู่ไม่น้อย เขาบอกผมแล้วว่าพ่อกับแม่ไม่เห็นเขา เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาครับ ขุนบอก ทันและไหมหันมามองหน้ากันอย่างเป็นกังวล นั่นทำให้ทั้งสองแทบไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ครั้นจะบอกว่าลูกชายเขาคิดไปเอง ก็อาจจะเป็นการทำร้ายจิตใจเขาซะเปล่าๆ ทันเลยทำได้แค่ยิ้ม แล้วลูบหัวลูกชายเบาๆ จากนั้นก็ใช้เวลาครอบครัวด้วยการนั่งดูทีวีโดยกันทั้งสามคนแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ตกดึก ขุนนั่งดูทีวีจนหลับไป ไหมเห็นว่าได้โอกาส เลยขอคุยเรื่องขุนกับทัน
เพื่อนของพี่ว่ายังไงบ้างหรอ เรื่องลูกของเรา
ก่อนมันบอกว่า ลูกเราไม่ได้ผิดปกติอะไร ที่เป็นอยู่ ก็แค่เป็นจินตนาการของเด็กวัยนี้เฉยๆ
จะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอพี่
ยังไงเราก็คงต้องรอดูไปก่อน ความกังวลเกิดขึ้นในใจของทั้งสอง พวกเขาหวังแค่เพียงว่าลูกชายของพวกเขานั้นจะดีขึ้น ถึงเวลาเข้านอน ขุนนั้นนอนหลับไปอย่างรวดเร็ว ส่วนทันนั้นยังนั่งทำงานอยู่อีกห้องหนึ่ง ไหมมองดูลูกชายอย่างเป็นห่วง จากหัวอกคนเป็นแม่ เธอเองรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างที่ไม่ปกติเกิดขึ้นกับลูกชาย ไหมเผลอหลับไปพักหนึ่ง แล้วเกิดสะดุ้งตื่นขึ้น ซึ่งขณะที่เธอลืมตากลับพบว่าขุนนั้นไม่ได้นอนอยู่ข้างๆเธอแล้ว ไหมเห็นแบบนั้นเลยลุกขึ้นจากที่นอนแล้วเดินออกไปดูข้างนอกห้อง เมื่อเปิดประตูออกมา ภายในโถงบ้านนั้นมืดสนิท นั่นคงเพราะเธออาจจะลืมเปิดไฟทิ้งไว้ ไหมตั้งใจจะไปดูที่ห้องน้ำเผื่อว่าขุนอาจจะอยู่ที่นั่น แต่ขณะที่เธอกำลังจะเดินไป สายตาของเธอเกิดเหลือบไปเห็นบางอย่าง เป็นเงาคนที่อยู่กลางบ้าน แต่เป็นเงาร่างเล็กสองร่าง ดูเหมือนกำลังนั่งหันหน้าเข้าหากัน ท่ามกลางความมืด เธอคิดว่านั่นคือขุน แต่ที่ทำให้เธอรู้สึกเสียวสันหลังจนขนลุก คือเงาอีกเงาหนึ่ง ไหมกลั้นหายใจรีบกดเปิดไฟทันที ไฟในบ้านสว่าง แต่ที่อยู่ตรงนั้นกลับมีแค่ขุนเพียงคนเดียว
ออกมาทำอะไรตรงนี้เหรอลูก
ออกมานั่งคุยกับเพื่อนครับ ไหมถึงกับพูดไม่ออก เพราะเมื่อกี้เธอเห็นเงาใครบางคน นั่งอยู่ตรงหน้าขุนจริงๆ ความกลัวเริ่มเกิดขึ้นในใจ เธอไม่รอช้ารีบพาลูกกลับเข้าห้องไปในทันที เวลาผ่านไปพักหนึ่ง หลังจากที่พาขุนมาเข้านอน ไหมกลับมาคิดเรื่องที่เจอเมื่อกี้ เธอคิดว่าไม่ได้ตาฝาดไปอย่างแน่นอน ซึ่งมันทำให้เธอคาใจเอามากๆ และเธอเริ่มคิดว่า หรือบางสิ่งที่คุณเห็น อาจจะไม่ใช่แค่จินตนาการก็เป็นได้ ยิ่งคิดมันก็ยิ่งทำให้เธอเริ่มกลัว จนเธอต้องพยายามสลัดความคิดนี้ออกไป แล้วพยายามข่มตานอนให้หลับ ในช่วงสายของวัน ทันมีเหตุจำเป็นที่จะต้องเข้าไปที่ร้านของเขา เนื่องจากมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้วันนี้ใหม่นั้นจะต้องคอยดูแลลูกอยู่บ้านคนเดียว ซึ่งนั้นทำให้เธอแอบกังวลอยู่ไม่น้อย เรื่องเมื่อคืนที่เธอยังไม่ได้เล่าให้ทันฟัง อีกเหตุหนึ่งก็เพราะ กลัวว่าถ้าเล่าไปแล้ว ทันจะมองว่าเธอนั้นคิดจินตนาการไปเอง เพราะทันไม่ใช่คนที่จะเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว หลังจากทันออกจากบ้านไป ไหมก็ต้องมาคอยดูขุนอยู่ไม่ห่าง เพราะเธอสังหรณ์ใจไม่ดีบางอย่างขึ้น แต่ทางขุน จริงๆแล้วก็มีกิจวัตรประจำวันเหมือนเด็กทั่วๆไป จะมีแค่เรื่องที่ชอบคุยคนเดียวเท่านั้น ที่ดูจะเป็นเรื่องที่น่าห่วง เวลาผ่านไปจนเที่ยง ไหมรู้สึกโล่งใจ เพราะวันนี้ขุนดูจะไม่ค่อยพูดหรือเล่นคนเดียวเลย สองแม่ลูกนั่งกินข้าวด้วยกัน ไหมนั่งมองดูลูกชาย แล้วก็พลางยิ้มไป เพราะเห็นว่าขุนกินข้าวอย่างอร่อยต่างจากหลายๆครั้งที่ผ่านมา ซึ่งพอกินอิ่ม ขุนก็ได้พูดบางอย่างกับแม่ของเขา ขอข้าวเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ ไหมแอบตกใจ เพราะไม่คิดว่าลูกชายจะกินจุขนาดนี้ ทันทีที่จานข้าววางอยู่ตรงหน้า ขุนกลับดันจานข้าวไปที่เก้าอี้ตัวที่ว่างอยู่ ไหมได้เห็นก็เกิดประหลาดใจ
ไม่กินแล้วเหรอลูก
อันนี้ให้เพื่อนผมครับ เขาก็หิวเหมือนกัน สายตาขุนเหมือนกำลังมองผ่านหลังเธอไป ไหมรู้สึกเย็นสันหลังวาบ ราวกับมีลมพัดผ่านตัวเธอไป และอยู่ดีๆเธอก็รู้สึกเหมือนสัมผัสได้ว่า มีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังเธอจริงๆ เสียงเก้าอี้เคลื่อนดังขึ้น แม้จะเล็กน้อยแต่ไหมก็ได้ยินมันจริงๆ ตอนนี้เธอได้แต่นั่งตัวแข็ง ไม่แม้แต่จะหันไปมองที่นั่งข้างๆเธอ บรรยากาศทั้งหมดตกอยู่ในความเงียบ แม้จะเป็นช่วงกลางวันแสกๆแต่มันก็ทำให้ไหมนั้นกลัวจนแทบไม่กล้าขยับตัว ไหมนิ่งไปแบบนั้นอยู่นานจนเธอลืมเวลา เขาอิ่มแล้วครับแม่ ขุนพูดขึ้น นั่นทำให้ไหมเหมือนหลุดจากภวังค์ ความรู้สึกเหมือนมีคนมานั่งอยู่ข้างๆเมื่อกี้ตอนนี้หายไปแล้ว ไหมตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าเมื่อกี้มันคืออะไร แต่เธอรู้สึกได้ว่าเธอไม่ได้คิดไปเองอย่างแน่นอน ไหมพยายามทำใจสู้เพื่อไม่ให้เกิดความกลัวไปมากกว่านี้ ความจริงเธอกลัวจนอยากจะวิ่งหนีออกไปจากบ้านเลยด้วยซ้ำ แต่ถ้าทำแบบนั้นก็เหมือนกับเธอทิ้งลูกของตัวเอง เวลาล่วงเลยไปถึงช่วงเย็น ขณะที่ขุนนั่งดูทีวีอยู่ ไม่ได้โอกาสเลยออกไปโทรหาทันเพราะเห็นว่าทันยังไม่กลับบ้านมาเลย และเมื่อโทรไปถาม ทันก็บอกกับเธอว่า ตอนนี้ที่ร้านมีปัญหา และเขาอาจจะกลับบ้านดึกหน่อย พอไม่ได้ยินแบบนั้น ก็เล่นเอาขาเธอแทบอ่อนแรง เพราะเธอกลัวว่าจะมีเรื่องเหมือนเมื่อตอนเที่ยงเกิดขึ้นอีก แล้วยิ่งเป็นตอนดึกแล้วด้วยเธอแทบไม่อยากจะคิดเลย ว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน ไหมกลับเข้าบ้านมานั่งเฝ้าขุน สองแม่ลูกนั่งดูทีวีอยู่ด้วยกัน และเมื่อเวลาผ่านไปพักหนึ่ง ไม่รู้ว่าไหมกำลังคิดอะไรอยู่
ขุนลูก เพื่อนของลูกเขาเป็นเด็กดีใช่ไหม
ไหมถาม ซึ่งไหมเองก็แทบไม่อยากจะเชื่อ ว่าตัวเองจะถามอะไรแบบนี้ออกไป ครับแม่ เขาดีกับผมมากเลยครับ ขุนตอบ ไม่รู้ว่าเธอจะอุ่นใจขึ้นได้บ้างหรือเปล่ากับคำตอบนี้ของขุน แต่เธอคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ เธออาจจะต้องพาขุนไปหาพระ มากกว่าจะไปหาหมอก็เป็นได้ และแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องพาขุนเข้านอน เพราะตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว ซึ่งท่านเองก็ยังไม่กลับมา พอตกดึก บรรยากาศทั้งในและนอกบ้านของวันนี้ มันทำให้เธอรู้สึกใจตุ้มๆต่อมๆ และสังหรณ์ใจไม่ดี กับการที่ต้องอยู่บ้านกับขุนแค่2คน และดูเหมือนตอนนี้ มันอาจจะเป็น3คนไปแล้วก็ได้ ถึงรายหลังนั้นจะดูเหมือนไม่ใช่คนก็เถอะ ขุนหลับไปอย่างรวดเร็วเช่นเคย ส่วนทางไหมก็ยังคงนอนไม่หลับ เพราะเป็นห่วงทัน และอยากรอให้สามีกลับมาถึงบ้านก่อน แล้วเธอเองก็เป็นห่วงขุนอยู่ด้วย เวลาผ่านไปนาน จนค่อนข้างดึกพอสมควร ไหมเผลอหลับไปแบบไม่รู้ตัว แต่อยู่ดีๆ เธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา และเห็นว่าจนถึงตอนนี้ ทันยังไม่ได้กลับบ้านมาเลย มันทำให้ไหมรู้สึกร้อนใจขึ้นมา เธอลุกจากที่นอนเพื่อจะออกไปโทรศัพท์หาทัน ไหมออกมาตรงโถงบ้าน ชั่วขณะหนึ่ง เธอนึกถึงเรื่องที่เจอเมื่อเที่ยงขึ้นมา ความร้อนใจเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นความรู้สึกขนลุกไปในทันที และเท่าทันกับความคิด จู่ๆเธอก็รู้สึกได้ ว่าเหมือนมีคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังเธออีกแล้ว และเมื่อลองตั้งสติฟังดีๆ คราวนี้มันชัดแม้กระทั่งเสียงฝีเท้าตอนเดิน ไหมได้แต่ยืนตัวเกร็ง เธอคิดอะไรแทบไม่ออก เสียงฝีเท้าค่อยๆใกล้เข้ามาขึ้นเรื่อยๆ และดูเหมือนตอนนี้มันจะมาหยุดอยู่ข้างหลังเธอพอดิบพอดี ขนาดนี้แล้ว เธอคิดว่าเอายังไงก็เอากัน ไหมตัดสินใจหันไปดู ผ่านไปพักหนึ่ง ไหมค่อยๆลืมตาได้สติขึ้นมา พร้อมกับอาการปวดที่หัว เมื่อสติกลับคืน นั่นทำให้เธอรู้ว่า เธอกำลังโดนมัดมือมัดเท้า และปิดปากไว้อยู่ ไหมเข้าใจในทันที ว่าเมื่อกี้มันไม่ใช่ผีหรือวิญญาณแน่นอน และดูเหมือนว่า ชายปริศนาคนนั้นจะขึ้นไปทำอะไรบางอย่างข้างบนบ้านด้วย สักพักหนึ่ง ชายคนนั้นก็กลับลงมา พร้อมกับถุงใบหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะมีของใส่ไว้อยู่ข้างใน เห็นแบบนั้น ไหมก็รู้ได้ในทันที ว่าชายคนนี้ต้องเป็นโจรไม่ผิดแน่ และเธอยังแอบหวังให้โจรแค่มาขโมยของเท่านั้นก็พอ ระหว่างที่คิดไป ไหมเกิดเอะใจบางอย่างขึ้นมา เมื่อเห็นว่าโจรเดินเข้าไปในห้องทำงานของทัน และไหมเห็นว่าโจร เดินไปทุกห้องทั่วบ้าน แต่กลับไม่เดินเข้าไปในห้องนอน ราวกับว่าอยู่ดีๆโจรก็เกิดมองไม่เห็นห้องนอนไปซะอย่างนั้น พักหนึ่งหลังจากนั้น ชายคนนั้นก็ออกมาจากห้องทำงาน แล้วมาค้นดูของมีค่าตรงที่เก็บของในโถงบ้าน อยู่เฉยๆไว้ ฉันแค่มาขโมยของ อย่าให้ต้องทำอะไรอย่างอื่นที่เกินจำเป็น ชายคนนั้นขู่ ซึ่งไหมก็รู้อยู่แล้วว่าขัดขืนไปก็เปล่าประโยชน์ เธอขอแค่ให้ขุนปลอดภัยก็พอ ระหว่างที่โจรกำลังค้นลิ้นชักต่างๆ จู่ๆ ไหมเห็นประตูห้องนอนเปิดออก เห็นแบบนั้น เธอเลยพยายามดิ้นเพื่อส่งสัญญาณไม่ให้ขุนออกมาจากห้อง แต่ว่าโจรนั้นก็รู้สึกตัวเลยหันมาดู ต้องเจ็บตัวก่อนใช่ไหม ถึงจะเข้าใจ โจรพูด ก่อนจะลุกขึ้นและทำท่าจะเดินมาทางไหม แต่แล้วจู่ๆเขาก็ได้หยุด และหันไปมองตรงประตูห้องนอน ที่ตอนนี้กำลังเปิดอ้าอยู่ ไหมสังเกตดูจากท่าทางของโจร เหมือนว่าเขากำลังแปลกใจ ว่ามีห้องนี้อยู่ด้วยหรอ โจรค่อยๆเดินไปที่ห้องนอนอย่างระวัง ในตอนนั้นเอง ไหมเกิดเห็นเงาร่างเด็กกำลังยืนอยู่ข้างหลังประตูแต่ว่านั่นไม่ใช่ขุน โจรมาหยุดอยู่หน้าประตู และมองดูไปที่เด็กคนนั้น ซึ่งไหมเองก็มองเห็นได้ไม่ถนัดนัก แต่แล้วจู่ๆโจรคนนั้นก็ร้องขึ้นและผงะตกใจจนล้มลุกคลุกคลาน โจรรีบวิ่งไปที่ประตูหน้าอย่างรวดเร็ว และพยายามเปิดมันออกอย่างทุลักทุเล แต่ดูเหมือนว่าประตูนั้นจะไม่ยอมเปิด พอเห็นว่าเปิดไม่ได้ โจรก็หันมาดูข้างหลัง ก่อนจะทรุดลงไปนั่งกับพื้น ท่าทางของเขา ดูเหมือนกำลังกลัวอะไรบางอย่างอย่างสุดขีด ไหมที่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ได้แต่แปลกใจว่าโจรคนนั้นเห็นอะไรอยู่กันแน่ เพราะเธอไม่เห็นอะไรเลย แล้วไหมก็เห็นว่าโจรคนนั้นยกมือขึ้นมาบีบไปที่ลำคอของตัวเอง และไม่นานนักโจรก็เกิดสลบไป ไม่นานหลังจากนั้น ไหมเห็นขุนเดินออกมาจากในห้องนอน แล้วรีบตรงมาทางเธอ ทันทีที่หลุดจากพันธนาการใหม่รีบถามทันที
อย่าบอกนะว่าเป็นฝีมือของเพื่อนลูก
ใช่ครับ เขาช่วยเราไว้ คุณพยักหน้าแล้วตอบ ใหม่แทบไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีเรื่องแบบนี้อยู่จริงๆ แต่เท่าที่ได้เห็นและรับรู้มาทั้งหมด เธอเองคงปฏิเสธไม่ได้แล้ว ไม่นานหลังจากนั้น ใหม่ก็ได้โทรหาตำรวจและโทรหาทันเพื่อบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ชายคนนั้นถูกจับ โดยที่ตำรวจและทันก็ต่างงงไปตามๆกัน เพราะใหม่ได้เล่าว่าอยู่ดีๆโจรก็เกิดสลบไป ตอนที่กำลังจะออกไปจากบ้าน ในสภาพที่ฉี่ราดเต็มกางเกง แต่อย่างไรก็ดี ทันเองก็รู้สึกผิดเอามากๆ ที่เขาปล่อยให้สองแม่ลูกต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ ซึ่งใหม่เองก็ไม่ได้เล่าเรื่องเหนือธรรมชาติให้ทันฟังแต่อย่างไร เพราะเธอรู้ดีว่าถึงเล่าไปทันก็คงไม่เชื่อเธอเป็นแน่ ซึ่งตอนนี้ความกังวลในใจของใหม่ได้หายไปหมดแล้ว ตอนนี้เธอรู้ดีว่าลูกของเธอไม่ได้ผิดปกติทางจิตแต่อย่างใด และตอนนี้อาจจะมีแค่เธอคนเดียวที่เข้าใจว่าเรื่องราวนี้มันเป็นยังไง ซึ่งในส่วนของทันคงต้องรอให้สักวันหนึ่ง ได้มีโอกาสรับรู้เหมือนกับเธอ ว่าคุณนั้นก็คือเด็กธรรมดาทั่วไปคนหนึ่ง
แม่ถามหน่อยสิลูก เพื่อนของลูก เขาเป็นใครมาจากไหนหรอ
คุณนิ่งเหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่างอยู่ เขาบอกว่าเขาจำไม่ค่อยได้ครับแม่ แต่ดูเหมือนว่า เขามีเรื่องอยากจะให้เราช่วยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ อาจจะหายไปนานพอสมควร แต่ตอนนี้พวกเรากลับมาแล้ว และจะตั้งหน้าตั้งตาสร้างผลงานให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไป และสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกัน EP หน้านะครับ